The forecast said it's cloudy tonight, and I'ma have your body like.
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพิวรีนนะคะ วันนี้เราก็มา ทำอะไร ตื่นมาดูหนังค่ะทุกคนไปดูกันเลย ระหว่างรอเข้าโรงหนังนะคะเราก็จะมานั่งรอตรงนี้นะคะ นี่เขามีที่นั่งแบบเยอะมาก ทุกคนคือมันแบบมันเลิศ
I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me.
นี่ก็เป็นนี่ที่เราจะดูนะคะ
Wow.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะสั่งเมนูกับพนักงานนะคะ ว่าจะเลือกโปรไหนแบบไหนดี หลังจากนั้นพนักงานก็แบบมีการ <laughs> รีวิวให้เราดูนะคะว่าเออแบบนี้มันโอเคนะ มันคุ้มคือโปรเราอะทุกคนมันได้ป๊อปคอร์นพรีเมียมใช่ไหมคือเรารู้สึกว่าเออมันน่าอร่อยมาก เราก็ไปที่เคาน์เตอร์ต่อเพื่อจะไปคิดตังค์นะคะทุกคน บรรยากาศ มืดมากทุกคนตรงนี้ หลังจากที่เราได้ของกินแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเข้าโรงหนังนะคะทุกคน เราเป็นโรงหนังที่4นะคะ ไปดูกันเลย
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็ดูจบเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน จบแล้ว
Later.
คือทุกคนเราจะบอกว่าหนังแบบสุดยอดมากแบบมันตื่นเต้นมากแบบไม่เท่ากัน คือแบบมันเยี่ยมจริงๆค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้พิวก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย